จากกระแสโลกที่กำลังมาแรงจะส่งผลกระทบต่อภาคอีสานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย หากไม่ปรับตัว ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงได้ศึกษาและวิเคราะห์ภาพอนาคตเศรษฐกิจการเงินภาคอีสาน และในวันนี้ขอชวนทุกท่านรับฟังแนวคิดในการยกระดับเศรษฐกิจการเงินภาคอีสานด้วยกระแสดิจิทัลและความยั่งยืน ขอเชิญพบกับผู้นำเสนองานศึกษา ซึ่งเป็นผู้วิเคราะห์อาวุโส ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คุณพิทูร ชมสุข และคุณอภิชญา จึงตระกูล
หากพูดถึงภาคอีสาน เราคงนึกถึงวิถีชีวิตที่กินง่ายอยู่ง่าย ใกล้ชิดกับธรรมชาติกันใช่ไหมครับ แต่ในฐานะที่เป็นลูกอีสานคนหนึ่งต้องยอมรับว่าการเป็นคนอีสานไม่ง่ายเลยครับ จากขนาดเนื้อที่และประชากรที่เรามีมากถึงหนึ่งในสามของประเทศ แต่เรากลับสร้างรายได้รวมกันได้แค่หนึ่งในสิบของประเทศเท่านั้น เรื่องขณะที่รายได้ของเราครับก็จุกตัวอยู่แค่ในพืชไม่กี่ชนิด แล้วก็เป็นภาคเกษตรที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นข้าวยางมันแล้วก็อ้อยครับ ที่มีราคาและผลผลิตที่ผันผวนและไม่แน่นอนครับ ขณะที่ภาคการผลิตของเราเองครับ ก็ยังยึดโยงกับภาคเกษตรที่ได้กล่าวไปแล้ว และเป็นการผลิตเพื่อการแปรรูปในขั้นต้นและขั้นกลางเท่านั้น และก็สร้างมูลค่าเพิ่มที่ไม่มากนักด้วยครับ จากโครงสร้างเศรษฐกิจที่กระจุกตัวและมีมูลค่าเพิ่มน้อยมาโดยตลอด เราจึงได้เริ่มเห็นว่ารายได้ของคนอีสานในวันนี้แทบจะไม่ต่างจาก ห้า ปีที่แล้ว ซึ่งสวนทางกับหนี้สินครัวเรือนเฉลี่ยของคนอีสานที่เพิ่มสูงขึ้นมากกว่าทุกภาค นี่ก็แปลได้ว่าภาคอีสานของเราครับ มีฐานะทางการเงินที่อ่อนแอและเปราะบางมากที่สุดในประเทศครับ
ยิ่งไปกว่านั้น เราต่างก็เผชิญกับกระแสโลกที่เร่งขึ้นในหลายมิติ โดยเฉพาะหลังเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสองกระแสที่มาเร็ว มาแรง และส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง นั่นก็คือกระแสดิจิทัลและกระแสความยั่งยืนค่ะ สำหรับกระแสดิจิทัลนั้นนะคะ เราก็จะเห็นพัฒนาการทางเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดด จากการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่มากขึ้น จนทำให้เกิดการเชื่อมโยงในแทบทุกมิติ และเข้ามาเปลี่ยนกิจกรรมต่างๆ ให้ไปอยู่บนโลกออนไลน์มากขึ้น ผ่านการใช้เทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น Big Data เอ ไอ เอ อาร์ วี อาร์ หรืออย่างล่าสุดก็ Metaverse ค่ะ ทุกท่านคะ เทคโนโลยีก็เปรียบเสมือนกับเหรียญสองด้าน ที่ด้านหนึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเรา แต่อีกด้านถ้าเราปรับตัวไม่ทัน หรือใช้มันไม่เหมาะสม ก็จะส่งผลกระทบต่อเราได้ค่ะ และอีกกระแสที่มาแรงไม่แพ้กันนะคะ ก็คือเรื่องของความยั่งยืนค่ะ ที่เกิดการที่เกิดจากการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รวดเร็ว จนทำให้ทั่วโลกหันมาสนใจและให้ความตระหนักกับกระแสนี้มากขึ้น และผลกระทบที่เราเห็นว่ามาเร็วและชัดเจนนะตอนนี้นะคะ ก็คือการที่หลาย ๆ ประเทศค่ะ เขานำกระแสนี้มาสร้างอำนาจต่อรองทางการค้า อย่างล่าสุดก็มาตรการ ซี แบม ของ อี ยู และจากนี้ก็อาจจะมีมาตรการอื่น ๆ ตามเข้ามาอีกค่ะ และสำหรับภาคอีสานของเราที่พึ่งพาภาคการเกษตรเป็นหลัก ก็ย่อมได้รับผลกระทบจากกระแสนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และก็ถ้าเราไม่รีบปรับตัวนะคะ ก็จะไม่ใช่แค่ข้อกีดกันทางการค้าที่เราจะต้องเจอ แต่ต่อไปเราอาจจะเห็นภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆ เกิดขึ้นกับอีสาน และจะสร้างความเสียหายต่อภาคของเราอีกมากก็เป็นได้ค่ะ และก็ไม่ใช่แค่สองกระแสนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะมาส่งผลกระทบกับภาคอีสานค่ะ แต่กระแสอื่นๆ อย่างการขยายตัวของเมือง การเข้าสู่สังคมสูงวัย หรือความมั่นคงทางด้านอาหารเอง ก็มีความสำคัญกับภาคเราเช่นกัน นี่ก็ยังไม่นับรวมรถไฟจีนลาวที่จะเข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของภาคอีสานเราด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นกระแสที่ภาคอีสานจะต้องเจอ และอาจจะทำให้ภาพเดิมๆที่เราเห็นและเป็นอยู่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งจะเป็นทั้งโอกาสให้เราได้ไขว่คว้าเอาไว้ แต่อีกด้านก็จะเป็นความท้าทายถ้าเราไม่รีบปรับตัวค่ะ และแม้ในวันนี้พวกเราทั้งสองอาจจะไม่สามารถเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันหมดว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับอีสานในอนาคตนี้บ้าง แต่พวกเราจะขอหยิบยก ห้า ภาพเศรษฐกิจ ที่พวกเราเชื่อมั่นว่าจะมีแนวโน้มเกิดขึ้นกับภาคอีสานของเรา ภายใต้สองกระแสหลักนี้ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ
ครับ และภาพแรกที่เราจะเห็นก็คือภาคอีสานจะมุ่งสู่การทำ smart farming หรือการทำเกษตรอัจฉริยะที่เข้มข้นมากขึ้นครับ ทุกท่านครับ เรายังไม่ลืมกันใช่ไหมครับว่าภาคเกษตรกรรมมีความสำคัญต่อภาคอีสานที่สูงมากเลยครับ และนี่ที่เราเป็นภาคเกษตรกรรมนี่แหละครับ จึงทำให้ว่าปัญหาที่เราเจออยู่ตอนนี้ไม่ต่างจากภาคเกษตรที่ทั่วโลกเจอเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ ที่จะส่งผลกระทบถึงผลผลิตทางการเกษตร และก็ผลผลิตปศุสัตว์ของเราครับ หรืออาจจะเป็นปัญหาขาดแคลนปัจจัยการผลิต ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่ไม่เพียงพอต่อการใช้ ดินที่เสื่อมคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่มีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้น จากกระแสสังคมผู้สูงวัยที่นับวันจะเพิ่มขึ้นเป็นเงาต่อเงาตามตัวครับ และสุดท้ายคือต้นทุนทางการผลิตทางการเกษตรที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างอย่างปุ๋ยเคมีที่ล่าสุดก็เพิ่มสูงขึ้นมาโดยตลอดครับ ทั้งหมดปัญหาของการเกษตรในวันนี้หากเกษตรกรไม่รีบปรับตัว นั่นก็แปลว่าในอนาคตการทำเกษตรก็จะหนักมากขึ้นและรุนแรงมากขึ้นครับ ท่ามกลางวิกฤตครับก็ยังมีโอกาสบ้าง สิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยในการทำเกษตรของเราในครั้งนี้ก็คือการทำ smart farming หรือการทำเกษตรโดยใช้เทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือช่วยครับ จากการศึกษาของ McKinsey พบว่าในระยะ สิบ ปีหลังจากนี้ บทบาทของเทคโนโลยีทางการเกษตรจะมีมูลค่าที่ช่วยให้มูลค่าเศรษฐกิจของทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นสูงถึง ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐครับ นั่นเป็นเพราะว่าเราสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีที่ง่ายขึ้น สะดวกมากขึ้น และมีแนวโน้มที่ต้นทุนจะถูกลงขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อการติดตามสุขภาพของพืชที่เราปลูก สัตว์ที่เราเลี้ยง การใช้เครื่องจักรต่างๆ รวมไปถึงการจัดการระบบอัตโนมัติในโรงเรือนครับ สำหรับภาคอีสานเองเราก็เริ่มได้เห็นแล้วครับว่าการจัดการการจัดการทางการเกษตรต่างๆ โดยใช้เทคโนโลยีเริ่มมีเหมือนกับที่ทั่วโลกใช้แล้วครับ แม้ว่าตอนนี้เราจะเริ่มเห็นอยู่ในกลุ่มของ Young Smart Farmer หรือกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ แต่ก็น่าชื่นใจครับที่เห็นอยู่ในหลายจังหวัดมากขึ้นแล้ว แต่อยากจะขอยกตัวอย่างสักหนึ่งแห่งครับ ที่เป็นตัวอย่างที่เด่นชัดที่สุด และอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ก็คือกลุ่ม Young Smart Farmer ในกลุ่มหัวตะพานโมเดล จังหวัดอำนาจเจริญ ที่นำเทคโนโลยีมาใช้ในการเอาชนะข้อจำกัดของพื้นที่ที่เป็นน้ำท่วมซ้ำซาก ไม่ว่าจะเป็นการนำโดรนมาใช้ในการสำรวจความลาดเทของพื้นที่ก่อนที่จะวางแผนการเพาะปลูก หรือจะนำไปใช้ในการหว่านเมล็ดพันธุ์ไปพ่นปุ๋ย รวมถึงการใช้ข้อมูลพยากรณ์อากาศล่วงหน้าในการวางแผนการเพาะปลูก รวมถึงเก็บเกี่ยวในอนาคตด้วยครับ จากการที่เขาได้นำเทคโนโลยีทางการเกษตรมาใช้ ก็ทำให้ผลผลิตในช่วงที่ผ่านมาเพิ่มสูงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ทุกท่านครับ นอกจากเทคโนโลยีทางการเกษตรจะมีส่วนช่วยที่ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วครับ กลุ่มหัวตะพานโมเดล ก็ยังสามารถเอาชนะข้อจำกัดทางพื้นที่ รวมถึงสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการทำเกษตรที่รอรับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ ไปสู่การปรับพฤติกรรมสู่การผลิตทางการเกษตร เพื่อความมั่นคงทางอาหารที่มากขึ้นด้วยครับ แต่ที่ไม่ลืมอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญของเรานะครับ แล้วก็ของภาคอีสานด้วยก็คือ กลุ่มเกษตรกรที่เป็นผู้สูงอายุครับ ผู้สูงวัยของเราตอนนี้ก็อาจจะยังมีข้อจำกัดในการปรับเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีที่ได้ไม่มากนัก สู้ยัง smart farmer ยังไม่ได้ ก็ยังจะเป็นโจทย์ที่สำคัญของเราในวันนี้ที่ต้องร่วมกันคิดต่อกันว่าเราจะทำอย่างไรให้กลุ่มที่เป็นผู้สูงวัยเหล่านี้สามารถใช้เทคโนโลยีได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น รวมถึงให้เกิดความคุ้มค่าสำหรับพื้นที่ทางการเกษตรที่มีขนาดเล็กด้วยครับ
และภาพที่สองที่ทุกท่านจะเห็นกันนะคะก็คือ ภาคการผลิตของอีสานค่ะจะปรับสู่มาตรฐานความยั่งยืนมากขึ้น จากกระแสความยั่งยืนที่ได้เล่าให้ฟังไปกันก่อนหน้านั้นนะคะ ก็จะไม่ใช่แค่ภาครัฐที่จะให้ความสำคัญกับกระแสนี้ แต่ผู้บริโภคทั่วโลกเขาก็เริ่มให้ความสำคัญกับกระแสนี้มากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันค่ะ โดยอย่างบริษัทโดยบริษัทคันธาเองนะคะ เขาก็ได้สำรวจพฤติกรรมของผู้บริโภคทั่วโลก แล้วก็พบว่าภายในอีกไม่เกิน สิบ ปีค่ะ คนกว่าครึ่งโลกจะหันมาบริโภคสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง แล้วก็จะทำให้ต่อไปนี้ค่ะ คนเหล่านี้เขาก็จะมองหาสินค้าที่มีมาตรฐานที่จะรับรองได้ว่าสิ่งที่เขากินเขาใช้จะไม่เป็นการทำร้ายโลก และนี่ก็คือตัวอย่างของฉลากสินค้าที่ผู้ผลิตสามารถใช้การันตีได้ว่าการผลิตของตนมีมาตรฐานที่จะตอบโจทย์ผู้บริโภคกลุ่มนี้ได้ค่ะ และสำหรับภาคอีสานของเราที่พึ่งพาภาคการเกษตรเป็นหลักอยู่แล้วอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีค่ะ ดังนั้นภาคการผลิตของเราก็คงจะไม่พ้นที่จะต้องเกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าผู้ผลิตรายใหญ่หลายรายของภาคอีสานก็เริ่มปรับตัวสู่มาตรฐานความยั่งยืนกับพืชหลายชนิดแล้ว แต่จะขอยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนในอีสานอย่างอ้อยและน้ำตาลค่ะ ที่เราได้เห็นผู้ผลิตรายใหญ่ได้เริ่มปรับตัวเพื่อรองรับมาตรฐานบงซูโคร ตามความต้องการด้านวัตถุดิบของบริษัทคู่ค้ารายใหญ่ด้านอาหารและเครื่องดื่ม ที่เขาต้องการจะปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตของเขาทั้งหมดให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังค่ะ และก็ไม่ใช่แค่คู่ค้าที่จะให้ความสำคัญกับกระแสนี้นะคะ คู่แข่งของไทยเราเองก็เร่งเครื่องสู่ความยั่งยืนเช่นกันค่ะ และเมื่อเรามาดูของภาคอีสานเราเอง เราจะเห็นว่าเรามีโรงงานที่ผ่านมาตรฐานบงซูโครเพียงแค่หนึ่งในสี่เท่านั้น นั่นก็แปลว่าเรายังมีโอกาสที่จะปรับตัวเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้อีก และก็ไม่ใช่แค่อ้อยและน้ำตาลเท่านั้นนะคะ แต่กับพืชเกษตรหลักอื่นๆของอีสานอย่างข้าว ยางพารา หรือมันสำปะหลังเองก็ตาม ก็ควรปรับตัวสู่มาตรฐานความยั่งยืนเช่นกันค่ะ เพราะถึงแม้ว่าเรื่องของมาตรฐานจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่ว่าการปรับตัวก็ต้องใช้ทั้งเงินทุนและระยะเวลาค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องเริ่มทยอยปรับตัวตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่จะเตรียมรับมือหากอยู่ดีๆคู่ค้าของเราเกิดมีความต้องการด้านมาตรฐาน ความยั่งยืนเข้ามากระทันหัน หรือเพื่อที่จะคว้าโอกาสของคลื่นการบริโภคระลอกใหม่ของคนกว่าครึ่งโลกที่จะเกิดขึ้นภายใน สิบ ปีนี้ค่ะ
และภาพที่สามครับที่เราจะเห็นคือภาคอีสานจะกลายเป็นแหล่งผลิตอาหารทางเลือกของไทยเลยครับ นอกจากกระแสความยั่งยืนที่ทั่วโลกให้ความสำคัญแล้วนะครับ เรื่องความมั่นคงทางอาหารก็สำคัญไม่แพ้ไม่แพ้กันครับ ในปี สองพันสิบ ที่เราเคยทราบมาว่าเรามีประชากรโลกถึง เจ็ดพัน ล้านคน ในวันนี้ครับทุกท่านเรามีถึง แปดพัน แปดพัน ล้านคนกันแล้วนะครับ และมีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งองค์การสหประชาชาติได้คาดการณ์ว่าเราจะมีคนถึง หนึ่งหมื่น ล้านคนในไม่กี่สิบปีหลังจากนี้ แล้วก็จะเกิดปัญหาต่อว่าเราจะใช้ทรัพยากรแบบเดิม หรือกระบวนการผลิตอาหารแบบเดิม มาหล่อเลี้ยงประชากรที่มีมากขึ้นรวดเร็วอย่างนี้ได้อย่างไรบ้าง ตอนนี้ทั่วโลกก็เลยเริ่มตระหนักครับ และหาแนวทางที่จะผลิตอาหารใหม่ๆ รวมถึงแหล่งอาหารใหม่ๆด้วย โดยเฉพาะโปรตีนไม่ว่าจะมาจากพืชหรือจากสัตว์ครับ ทุกท่านคิดว่าเราจะใช้อะไรเลี้ยงคน หนึ่งหมื่น ล้านคนหลังจากนี้ได้บ้างครับ คำตอบหนึ่งที่น่าสนใจมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ อาหารที่มาจากแมลงครับ แมลงที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละครับ ที่เรารู้จักกันในฐานะที่ว่าแมลงเป็นซุปเปอร์ฟู้ดสุดยอดอาหารพลังงานสูงนะครับ ทำไมต้องเป็นแมลงด้วย นั่นเป็นเพราะว่าแมลงใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงที่สั้นกว่า และประหยัดกว่าในทุกขั้นตอนการผลิต แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าสัตว์ที่ให้โปรตีนชนิดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหมูวัวไก่หรือปลาที่เราเคยรับประทานกันมาครับ เมื่อเรามาดูในเรื่องการเติบโตและแนวโน้มอนาคตที่โปรตีนทางเลือกของแมลง ถ้าเรามาดูกันเราจะเห็นว่าในช่วง สิบ ปีหลังจากนี้เราจะเห็นว่าค่อนข้างเติบโตสูงกว่าโปรตีนทางเลือกที่มาจากพืช โดย สิบ ปีนี้คาดว่ามูลค่าการเติบโต อาหารทางเลือกที่มาจากแมลงจะสูงขึ้นถึง ห้า เท่าเลยครับ สำหรับภาคอีสานเองครับก็มีความพร้อมมากและมีศักยภาพสูงในการที่จะเป็นแหล่งผลิตอาหารโปรตีนที่มาจากพืชและก็มาจากสัตว์ครับ แต่ที่เห็นเด่นชัดที่สุดตอนนี้เลยก็คือเป็นแหล่งโปรตีนที่มาจากสัตว์ที่มาจากแมลงหลากชนิด ไม่ว่าจะเป็นสดิ้งจิ้งหรีด หนอนด้วงมะพร้าว และดักแด้ครับ นั่นเป็นเพราะว่าเรามีสภาพภูมิอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเลี้ยงแมลงตลอดทั้งปีเลยครับ เรามีอุทยานวิทยาศาสตร์และมหาวิทยาลัยที่เงินที่สนับสนุนเงินทุนและองค์ความรู้ช่วยเหลือระหว่างผู้ประกอบการนักวิจัยและก็เกษตรกรครับ นอกจากนี้ถ้าหากว่าเราต้องพูดถึงแมลงที่ลงลึกไปเพิ่มขึ้น อยากจะขอยกตัวอย่างสักหนึ่งอย่างให้ทุกท่านได้รับฟังก็คือจิ้งหรีดครับ ตอนนี้ภาคอีสานมีความพร้อมมาก และสามารถผลิตจิ้งหรีดได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตทั้งประเทศแล้วครับ และมีความพร้อมที่จะผลิตเพื่อจะป้อนตลาดภายในประเทศ รวมถึงแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยว โปรตีนอัดเม็ด หรือโปรตีนคุณภาพสูง ส่งไปยังต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ให้ความสำคัญและก็สนใจมากขึ้นแล้วอย่างสหรัฐอเมริกา และก็ญี่ปุ่นครับ และล่าสุดเลยครับ สหภาพยุโรป กลุ่มลูกค้ากำลังซื้อที่มีกำลังซื้อสูงของเราครับ ได้อนุญาตให้ผลผลิตที่มาจากแมลง และแปรรูปมาเป็นอาหารสามารถรับประทานได้แล้ว นี่ก็จะเป็นโอกาสใหญ่อีกอันหนึ่งที่เราจะสามารถเพิ่มมูลค่าทางการตลาดที่เรามีความพร้อมอยู่แล้ว ให้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ทุกท่านครับ นอกจากแมลงจะเป็นอาหารของคนได้แล้ว แมลงยังเป็นอาหารของสัตว์ได้ด้วยครับ ซึ่งภาคอีสานตอนนี้ก็มีความพร้อมมาก แล้วก็มีความพร้อมมากพอที่จะผลิตในเชิงพาณิชย์ได้ด้วย ก็คือการผลิตหนอนแมลงวันลายนะครับ และทั้งหมดที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังในครั้งนี้ครับก็จะชี้ให้เห็นว่าถ้าหากว่าเรายกระดับปรับตัวกันสักเล็กน้อย สนใจแมลงกันมากขึ้น ก็จะทำให้อีสานของเราครับ กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารทางเลือกที่มาจากแมลงทั้งของไทยและก็ของโลกด้วยครับ
และภาพที่ สี่ ที่เราจะเห็นกันนะคะก็คืออีสานของเราจะพัฒนาเมืองสู่ Smart City มากขึ้นค่ะ ทุกท่านอาจจะเคยเจอกับปัญหาต่างๆของเมืองใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหารถติด มลพิษ ความแออัด อาชญากรรม และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ซึ่งปัญหาทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นปัญหาที่เราทั้งโลกต่างประสบพบเจอ และยังมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนี้อยู่ หรืออาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางออกเลยทีเดียวนะคะ ภายใต้กระแสที่มาแรงอย่างดิจิทัล ก็ทำให้เราได้เห็นโอกาสในการจับกระแสนี้มาจัดการกับปัญหาของเมืองค่ะ และเทคโนโลยีเองก็ได้เข้ามาเอื้อให้เมืองต่างๆทั่วโลกปรับสู่ Smart City มากขึ้น และจากการจัดอันดับของ ไอ เอ็ม ดี ที่เป็นการจัดอันดับ Smart City ทั่วโลกนะคะ ก็พบว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอง มีเมืองที่เข้ามารับการจัดอันดับถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ประเทศ จากเดิมที่มีเพียง หนึ่งร้อยสอง เมืองค่ะ ที่ที่อยู่ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตรงนี้ก็ทำให้เราเห็นว่า Smart City ก็มีแนวโน้มแพร่หลายทั่วโลกขึ้นเช่นกันค่ะ และหนึ่งใน success case ที่เราเห็นได้ชัดเจนและไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้นะคะ ก็คือประเทศสิงคโปร์ค่ะ ที่เขาได้นำเทคโนโลยีมาช่วยจัดการกับปัญหาของเมืองในทุกๆมิติเลยค่ะ แต่จะขออนุญาตเล่าด้านที่สำคัญที่น่าสนใจนะคะ ก็คือด้านเศรษฐกิจค่ะ ที่เขาได้จัดตั้งเขตอุตสาหกรรมดิจิทัลพังกอขึ้นมา เพื่อดึงดูดสตาร์ทอัพทั้งจากในและต่างประเทศ ให้เข้ามาลงทุนสร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ จากตรงนี้นะคะจะทำให้เราเห็นว่า Smart City ไม่ได้แค่ช่วยจัดการกับปัญหาของเมือง แต่จะช่วยดึงดูดการลงทุนและคนให้เข้ามายังเมืองได้อีกด้วย แต่ว่าการทำ Smart City ก็มีความท้าทายไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละเมืองก็มีบริบทที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องนำหลักการนี้มาปรับใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละเมืองค่ะ และถ้าเรามาดูในภาคอีสานของเรานะคะ เราก็จะเห็นว่าหลายพื้นที่ของอีสานก็เริ่มขับเคลื่อนเมืองสู่ Smart City บ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น โคราช อุดร อุบล หนองคาย มุกดาหาร หรือศรีสะเกษค่ะ แต่อย่างขอนแก่นเองนะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาก็ได้พัฒนาเมืองผ่าน Smart City ในทุกๆด้านอยู่แล้ว แต่ด้านที่โดดเด่นและเห็นได้ชัดก็คือด้านคุณภาพชีวิตค่ะ ที่เขามีการนำสายรัดข้อมืออัจฉริยะ มาใช้วิเคราะห์และดูแลสุขภาพของประชาชน และนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของโครงการขอนแก่น Smart Health ค่ะ ที่ทำให้ในปี สองพันสิบแปด ขอนแก่นได้รับรางวัลโครงการเมืองอัจฉริยะดีเด่นด้านสาธารณสุขจาก ไอ ดี ซี ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของขอนแก่นนะคะ ก็คือการที่เขานำเทคโนโลยีมาใช้กับการผลิตรถไฟรางเบา เพื่อช่วยจัดการกับปัญหาการจราจร และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่น แต่ก็ไม่ใช่แค่ขอนแก่นนะคะ เราก็จะเห็นว่าโคราชเองเขาก็มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะมาเพื่อลดปัญหาการจราจร หรือว่าอุดรธานีเองเราก็เห็นว่าเขามีการวางระบบรักษาความปลอดภัยอัจฉริยะ เพื่อลดปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในท้องที่ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า Smart City สามารถช่วยจัดการกับปัญหาของเมืองที่ได้เล่าให้ฟังไปในข้างต้นได้ค่ะ แต่ทุกท่านคะ การที่จะทำให้ Smart City นั้นมีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ ที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้จัดการกับปัญหาของเมือง สร้างความเป็นเมืองที่น่าอยู่ ซึ่งอาจจะดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาได้ทำให้เศรษฐกิจขยาย และท้ายที่สุดก็จะพาเมืองสู่ความยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับและภาพสุดท้ายครับเราจะเห็นว่า medical tourism หรือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ จะมีบทบาทต่อเศรษฐกิจของอีสานมากขึ้นครับ ตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า เป็นต้นมาครับ medical tourism ทั่วโลกครับมีแนวโน้มที่จะเติบโตสูงมากกว่าการท่องเที่ยวเชิงปกติครับ ซึ่ง Fortune Business Insight ก็ได้ประมาณการไว้ว่าในช่วง สิบ ปีหลังจากนี้ครับจะมีการเติบโตของ medical tourism สูงขึ้นถึง สี่ เท่าเลยครับ จาก สอง ปัจจัยหลักๆที่สำคัญเลยครับ อย่างแรก การที่เกิดโรคอุบัติใหม่อย่างโควิด สิบเก้า ที่เราคุ้นเคยกันครับ และอย่างที่สองครับ เกิดจากกระแสที่คนทั่วโลกเริ่มสู่กระแสสังคมผู้สูงวัยมากขึ้น ความจำเป็นในการรักษาพยาบาลก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งเทคโนโลยีดิจิทัลเองก็มีส่วนช่วยทำให้ medical tourism เกิดได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นครับ ในแง่ของการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ง่ายขึ้น ครอบคลุมมากขึ้นครับ และ medical tourism เองก็มีบทบาทสำคัญในประเทศไทยเช่นกัน และมีแนวโน้มที่จะเติบโตสูงสอดคล้องกับที่โลกทั่วโลกเป็นด้วย ซึ่ง medical tourism ก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทยที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่การเป็น medical hub ด้วยครับ จากการศึกษาของศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็พบว่ามีแนวโน้มเติบโตของมีแนวโน้มการเติบโตของ medical tourism สูงขึ้นถึง หก เท่าใน สิบ กว่าปีหลังจากนี้เลยครับสำหรับภาคอีสานเองครับก็มีความพร้อมมากและมีศักยภาพอยู่แล้ว ในการที่จะมุ่งหน้าสู่การเป็น medical tourism จาก สาม ปัจจัยหลักๆที่สำคัญครับ อย่างแรก ภาคอีสานมีความพร้อมมากในโรงพยาบาลที่มีคุณภาพคุณภาพในการรักษาได้ได้มาตรฐานระดับสากล และมีหลายจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งเป็น medical hub แล้วครับ ใกล้ตัวเลยครับ จังหวัดขอนแก่นครับ ที่มีความพร้อมมากทั้งสถาบันการผลิตแพทย์ชั้นนำของประเทศ รวมถึงมีเทคโนโลยีการรักษาพยาบาลที่ครบวงจรมากครับ อย่างที่สองครับภาคอีสานมีความได้เปรียบในเชิงภูมิศาสตร์ และมีความคุ้มค่าในการรักษาพยาบาลที่สูงมากครับ ที่จะดึงดูดทั้งกลุ่มเดิมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวลาวหรือชาวจีนประทานโทษครับ ทั้งชาวลาวหรือว่าชาวกัมพูชาที่เข้ามารักษาฝั่งไทยอยู่เดิมอยู่แล้ว รวมถึงในอนาคตมีแนวโน้มว่าจะมีนักท่องเที่ยวกลุ่มชาวจีนตอนใต้ และก็กลุ่มนักธุรกิจชาวจีนที่อยู่ในประเทศลาวครับ ซึ่งคาดว่ามีถึง หนึ่ง ล้านคน อาจจะเข้ามารักษาตัวในฝั่งไทย และนี่อาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มกับ medical tourism ในอีสานได้ด้วยครับ ปัจจัยสุดท้ายครับ ภาคอีสานมีความพร้อมมากที่เป็นแหล่งวัตถุดิบของเกษตรปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นพืชอาหารปลอดสารพิษ หรือสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพของผู้ที่เข้ามารับการรักษาและผู้ติดตามด้วยครับ ซึ่งตอนนี้เองครับ ภาคอีสานมีความพร้อมทั้งพื้นที่และขั้นตอนการผลิตต่างๆ ที่สามารถผลิตสมุนไพรเพื่อสกัดเป็นวัตถุดิบขั้นสูง และตอนนี้เองครับก็มีจังหวัดที่เป็นเมืองสมุนไพรมากที่สุดในประเทศด้วยครับ นอกจาก medical tourism จะช่วยทำให้ ภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลเติบโตได้แล้วนะครับ กิจการอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหาร โรงแรม หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็ได้ประโยชน์ด้วยครับ นอกจากจุดแข็งด้านการรักษาพยาบาลแล้วครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยว ภาคอีสานก็มีความพร้อมด้วยเช่นกัน ที่จะดึงดูดกับนักท่องเที่ยวใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ธรรมะ วัฒนธรรม และสถานที่ที่มีตำนานเรื่องเล่าต่างๆ ที่พร้อมจะดึงดูดให้กลุ่มกับนักท่องเที่ยวอย่างชาวจีนครับ ซึ่ง แมคเคนซี่ได้สำรวจพบว่าหลังโควิด สิบเก้า มีแนวโน้มที่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะให้ความสนใจด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มากขึ้นด้วยครับ และทั้งหมดที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังในครั้งนี้ครับ เพื่อที่จะบอกว่าอนาคตของ Medical Tourism จะมีบทบาทสำคัญกับการท่องเที่ยว และช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของภาคอีสานมากขึ้นครับ
และนี่ก็เป็น ห้า ภาพเศรษฐกิจที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับอีสานของเรา ซึ่งจะช่วยให้ความเป็นอยู่ของคนอีสานดีขึ้น แต่การที่จะเกิด ห้า ภาพนี้ได้จริงนั้น ทุกภาคส่วนก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน ทางภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน สถาบันการศึกษา และที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือภาคการเงินค่ะ โดยภาคการเงินเองนะคะ ก็จะมีบทบาทสำคัญที่จะช่วยส่งผ่านเศรษฐกิจภายใต้สองกระแสหลักนี้ ไม่ว่าจะเป็นกระแสดิจิทัลที่จะมาเป็นโอกาสให้เราได้ใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ หรือเรื่องของความยั่งยืนเองก็ตามที่เราทุกคนต้องเร่งปรับตัว ภาคการเงินก็จะมีส่วนช่วยได้เช่นกันค่ะ สำหรับกระแสสำหรับกระแสดิจิทัลนั้นนะคะ เราก็จะเห็นว่าภาคการเงินเองก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ถูก disrupt มากที่สุดค่ะ โดยเฉพาะหลังเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เราได้เห็นทั่วโลกใช้ digital banking เพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า ทั้งในฝั่งของผู้ใช้บริการและผลิตทางและผลิตภัณฑ์ทางการเงินค่ะ และประเทศไทยเองเราก็เจอเทรนด์เดียวกันกับโลกเลยนะคะ ดังนั้นเมื่อเราเห็นว่ากระแสนี้มันมาเคาะที่หน้าประตูบ้านเราแหละ และสิ่งที่แบงก์ชาติในฐานะผู้กำกับดูแล เราสามารถช่วยได้ก็คือการที่เราทำให้ภาคการเงินมีความยืดหยุ่น พร้อมรับกระแสนี้เพื่อจะให้บริการประชาชนได้ดีขึ้นค่ะ ทุกท่านอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วแบงก์ชาติช่วยได้ยังไง แบงก์ชาตินะคะ เราก็มีการออกนโยบายที่เปิดกว้างให้ธุรกิจในภาคการเงินสามารถแข่งขันได้มากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นในรูปแบบไหนที่เราเปิดผู้เล่นในรูปแบบใหม่ ที่เราเปิดให้เขาสามารถให้บริการผ่านทางดิจิทัล อย่างเช่น virtual banking หรือธนาคารที่อยู่บนโลกออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่ผู้เล่นเดิมก็ตาม เราก็มีการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ ที่ทำให้เขามีความยืดหยุ่นและคล่องตัวมากขึ้น เพื่อที่จะสามารถแข่งขันให้กับผู้ให้บริการรายใหม่ได้ค่ะ และคนที่ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราทำนี้ก็ไม่ใช่ใครค่ะ ก็คือผู้รับบริการทางการเงินนั่นเอง ที่เขาจะสามารถเข้าถึงการให้บริการทางเงินที่ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ได้รับการบริการที่ตอบโจทย์มากขึ้น และได้ต้นทุนที่ต่ำลงด้วยค่ะ และก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการให้บริการเท่านั้นนะคะ แต่เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเอง แบงก์ชาติเราก็มีความพยายามมีความพยายามที่จะพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยตอนนี้ทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกับการใช้พร้อมเพย์ที่เป็นการโอนเงินกันภายในประเทศอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ทุกท่านทราบไหมคะว่า กับการชำระเงินกับต่างประเทศ เราก็ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นเช่นกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ เราสามารถชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code กับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนได้ถึง หก ประเทศ หรือว่าจะโอนเงินผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือ ก็ทำได้เช่นกันนะคะ กับประเทศสิงคโปร์ และต่อไปนี้ทุกท่านก็จะเห็นบริการลักษณะนี้ขยายไปเรื่อยๆกับประเทศอื่นๆอีกมากมายค่ะ และสำหรับภาคธุรกิจเองนะคะ แบงก์ชาติเราก็ได้มีการวางระบบการเงิน ที่จะช่วยให้เขาทำธุรกรรมได้สะดวกขึ้นและง่ายขึ้น ภายใต้ต้นทุนที่ต่ำลง อย่างเช่น พร้อมบิส ที่จะเข้ามาช่วยเชื่อมโยงข้อมูลทางการค้าและการชำระเงิน ให้อยู่ในรูปแบบดิจิทัลที่ครบวงจรและปลอดภัยมากขึ้น หรืออีกตัวอย่างนึงก็ เอ็น ดี ไอ ดี ที่จะเข้าที่จะช่วยยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ และถ้าถามว่าภาคอีสานของเราพร้อมแค่ไหนกับด้านการเงินดิจิทัล ก็ต้องตอบว่าเรามีความพร้อมในระดับหนึ่งค่ะ พอเมื่อเรามาดูในฝั่งของประชาชนนะคะ เราจะเห็นว่าคนอีสานก็มีการใช้สมาร์ทโฟน และการใช้อินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว อย่างเช่นการใช้สมาร์ทโฟนเองค่ะ ก็มีสัดส่วนสูงถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงแม้ว่าการทำธุรกรรมผ่านทางออนไลน์ของเราอาจจะยังไม่สูงมากเมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ แต่ตรงนี้เองก็ทำให้เราเห็นว่าเรามีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมจะรองรับด้านการเงินดิจิทัลอยู่พอสมควรเลยค่ะ และถ้าเรามาดูในฝั่งของธุรกิจนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีการมีสัดส่วนการใช้อินเทอร์เน็ตและอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งในสถานประกอบการที่เพิ่มสูงขึ้นเช่นกันค่ะ และถ้าภาคประชาชนและธุรกิจปรับตัวมาอยู่บนโลกดิจิทัลและใช้การเงินดิจิทัลมากขึ้น สิ่งที่เขาจะได้รับประโยชน์ก็คือการทำธุรกรรมทางการเงินที่สะดวกมากขึ้นและง่ายขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ สถาบันการเงินต่างๆเอง เขาก็จะมีข้อมูลมาประกอบการประเมินการให้สินเชื่อกับภาคธุรกิจและภาคประชาชนได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้เองก็จะช่วยให้ทุกคนเหล่านี้ค่ะ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นเช่นกันค่ะ
ครับนอกจากกระแสดิจิทัลแล้วนะครับ ภาคการเงินทั่วโลกเริ่มให้ความสำคัญกับกระแสความยั่งยืนมากขึ้นด้วยครับ ซึ่งเราจะเริ่มเห็นการลงทุนทางด้านความยั่งยืนมากขึ้นแล้วนะครับ เนื่องจากนั่นเป็นเพราะว่าประเทศต่างๆทั้งโลกนะครับ เริ่มให้ความสนใจและก็กำลังปรับตัวเข้าสู่ความเป็นเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ เราจึงเริ่มได้เห็นการลงทุนในด้านนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นอยู่ในกลุ่มของประเทศสหภาพยุโรป แล้วก็สหรัฐอเมริกาครับ สำหรับประเทศไทยเองครับ ก็มีการลงทุนในด้านนี้เพิ่มขึ้นเช่นกันครับ แม้ว่าตอนนี้เราจะยังเห็นอยู่ในกลุ่มของตลาดตราสารหนี้เป็นหลัก แต่ว่าก็เริ่มเห็นอยู่ในกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่หลายๆแห่ง แม้ว่ามูลค่าการลงทุนอาจจะไม่มากนักเมื่อเทียบกับต่างประเทศครับ นั่นก็แปลว่าด้านการเงินทางด้านความยั่งยืนครับ อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักและเป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยมากครับ สำหรับแบงก์ชาติเองครับ ตอนนี้ก็ได้จัดทำแนวนโยบาย เพื่อให้ภาคธุรกิจและภาคการเงินปรับตัวสู่ความยั่งยืนมากขึ้นแล้วครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดทำมาตรฐานการจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เราทราบได้ว่าธุรกิจใดบ้างเป็นธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าครับ ขณะเดียวกันยังส่งเสริมครับให้สถาบันการเงินจัดทำและก็เปิดเผยข้อมูลด้านความยั่งยืนที่เป็นระบบและเป็นมาตรฐานเดียวกันมากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันครับ ก็พยายามผลักดันครับให้สถาบันการเงินมีผลิตภัณฑ์และบริการที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่มากขึ้นด้วย โดยเฉพาะสินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมตอนนี้เราก็เริ่มเห็นหลายธนาคารได้ออกมาบ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเพื่อการลงทุนในโซลาร์เซลล์หรือในการซื้อรถ อี วี นะครับ และทั้งหมดนี้ครับที่เราได้เล่าให้ทุกท่านฟัง เราจะเห็นได้ว่ากระแสดิจิทัลและความยั่งยืนจะเป็นกระแสที่มาเร็วและมาแรงและก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ และจะทำให้อนาคตของเศรษฐกิจการเงินอีสานไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ถ้าเราสามารถคว้าโอกาสนี้ในการยกระดับปรับตัว ก็จะสามารถพลิกโฉมเศรษฐกิจอีสานจากเดิมที่มีโครงสร้างที่กระจุกตัว และมีมูลค่าเพิ่มน้อย ไปสู่เศรษฐกิจที่เป็นดิจิทัลและใส่ใจความยั่งยืนที่มากขึ้นครับ และสุดท้ายครับ สิ่งที่เราเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ ก็เป็นเพียงแค่มุมมองอนาคตของเราในฐานะที่เป็นลูกอีสานสองคนเท่านั้น ที่อยากจะเห็นความกินดีอยู่ดีของคนอีสานและภาคอีสานเติบโตอย่างมั่นคง แต่หากเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร แล้วมีอะไรที่เราจะต้องปรับตัวได้บ้าง ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมในช่วงถัดไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ